สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันพฤหัสบดีที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้นท็อปค่ะ โดยเด็กแนวนะคะ เลือกเล่นหุ้นท็อปค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ จะเก็งกำไร rebound ด้วยปัจจัยเสริมเพิ่มเติมที่ค่าการกลั่นค่ะ กลับมาเด้งแรงเกิน สิบ ดอลลาร์ ภายหลังที่ราคาน้ำมันดิบนะคะ ดิ่งลงต่อเนื่องกันค่ะ ส่งผลให้ส่วนต่างของราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ และก็เป็นเหตุหนึ่งที่ราคาหุ้นเริ่มเด้งตั้งแต่ต้นสัปดาห์ก่อนใครค่ะ โดยสัญญาณทางเทคนิคตอนนี้ค่ะ โค้งตัวขึ้นเป็น bottom out แล้วค่ะ โดยถ้าประเทศไหนไม่มีล้มนะคะ ก็เด็กแนวคาดว่าราคาเนี่ยจะต้องมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ โดยค่า พี อี ของท็อปนะคะ เหลือแค่ หก เท่า มีอัตราปันผลครึ่งปีหลังค่ะ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มพลังงาน โดยมีเป้าหมายการขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะที่ ห้าสิบห้า บาทนะคะ ซึ่งคาดว่าถ้าสามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ค่ะ ราคาก็มีโอกาสที่จะไม่ปรับตัวลงอีกแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่จะวิ่งยาวไปถึง หกสิบ บาทได้อีกครั้งค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้น ซี เอ็ม โอ ค่ะ โดยที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเรื่องรายได้ตอนนี้ค่ะ บริษัทเข้าสู่ช่วง High Season เต็มตัวนะคะ โดยวันก่อนค่ะ แจ้งชนะคดีรับเงิน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาท ทำให้ได้เงินสดเข้าไปในไตรมาสที่สามนี้เต็มๆ แล้วก็ต้องจับตาว่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะพีคสุดๆค่ะ เพราะว่ารับรู้รายได้จากงาน บี โอ ไอ Fair นะคะ เดือนพฤศจิกายน มูลค่า สองร้อยหกสิบ ล้านบาท นอกจากนี้นะคะยังไม่นับรวมงานฉลอง แปดสิบสี่ พระพรรษาค่ะ รวมถึงงานพืชสวนโลกที่จะจัดเชียงใหม่ในปีนี้ก็เป็นหนึ่งในผู้รับงานด้วย เท่ากับว่าครึ่งปีหลังนะคะ จะมีกำไรค่อนข้างเยอะเลยค่ะ โดยถ้าให้ถ้าเราให้ปันผลเท่ากันกับปีก่อนนะคะ ก็คือระดับ ยี่สิบ สตางค์เนี่ย แทบไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าคิดเป็นยิวได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยจากการถือหุ้นตอนนี้ไปรับเงินปันผลสิ้นปี ด้านพิจารณากราฟเองนะคะ ตอนนี้ค่ะก็มีสัญญาณเป็น W shape ในราย หกสิบ นาที โดยราคานะคะควรจะเหวี่ยงตัวไปเกิน สอง บาทภายใน หนึ่ง สัปดาห์แล้ว ซึ่งคนที่ซื้อตอนนี้ค่ะสามารถเล่นได้ สามถึงห้า วัน แต่มีข้อแม้ค่ะว่าถ้าเล่นครบสัปดาห์แล้วราคาเนี่ยไม่วิ่งไปไหนก็แนะนำให้เทขายทิ้งไปทันทีเลยค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น เค เอส แอล ค่ะ แนะนำให้ซื้อเมื่ออ่อนตัว โดยประเมินกรอบราคาไว้ที่ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ ถึง สิบ บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้น เอ ไอ ค่ะ แนะนำให้ซื้อเมื่ออ่อนตัว โดยประเมินกรอบราคาไว้ที่ สองบาท ห้าสิบหก สตางค์ ถึง สองบาท ห้าสิบแปด สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายนะคะ ได้แก่หุ้น บี ที เอส ค่ะ ให้ทยอยซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด สตางค์ ถึง ห้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ทางด้านหุ้นดิ่งวันนี้นะคะ หุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น เอ เอส ค่ะ ให้หาจังหวะขาย ให้กรอบราคาไว้ที่ สิบ บาท สี่สิบ สตางค์ ถึง สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ หุ้น ที เค เอส ค่ะ หาหาจังหวะขายค่ะ ให้กรอบราคาไว้ที่ สี่บาทเก้าสิบสอง สตางค์ถึง สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้น SMIT ค่ะ หาจังหวะขายเช่นกัน ให้กรอบราคาไว้ที่ สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ถึง สองบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ